วันนี้สิมาสาธิตการแหย่ไข่มดแดงให้เบิ่ง นะอันนี้ก็ใส่ไม้สาวเนาะมัดใส่กระตาใส่ห่วงกระตานี่ อันนี้ปลายไม้สาวสิเหลือไว้จักหน่อยนึงอ่าอาจจะเห็นอยู่ จักหน่อยอ่ะมือ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเอาเอา ซูมกล้องก่อน ครับอ่าปลายไม้สาวนี่ครับเนี่ยมันสิเหลืออยู่น้อยนึงครับ เหลือไว้น้อยนึงเพื่อที่เอาแหย่ไข่เนี่ยแหย่ห้างมดแดง แหย่แหย่แหย่พอแต่แหย่แล้วก็ แหย่แล้วปุ๊บไข่มดแดงมันก็สิขูลงกระตา อ่า นะครับนี่สาธิตให้เบิ่งซื่อๆว่าได้เฮ็ด โอเค เนี่ยเฮาเฮาก็ แหย่แล้วมันก็สิลงมากระตาจ้ะครับวันนี้ได้แล้ววันนี้ เฮาก็เอาไป แช่น้ำนะครับแช่น้ำเพื่อที่จะทำการแยกโตกับไข่ออกจากกันนะครับ ไม่แหย่ไข่มดแดง โอเค อึ๊บ โอ้ยหมดกัดหมดกัดดูหลาย เนี่ยแหย่ไข่มดแดงมา มาที่นี่แม่มันปนกับไข่มันหมายเฮาสิเฮ็ดจั่งใดออกวะเนี่ย คือตั้งแต่สมัยก่อนนี่ก็ เอาใบไม้เนาะ เอาหักยอดไม้ลงมาก็มาคนๆมาที่นี่
หัวสินเนี่ยว่าแน่
ใช่ไหม
หัวหัวหัวสินหัวหัวสินที่เพิ่นตำใหม่ๆอ่ะ
ใบไม้ก็ได้หัวสินก็ได้แล้วแต่ อืมใบไม้ก็ได้ใบไม้ก็ได้
บ่ทันได้นุ่มอ่ะหัวสิน
วันนี้ซุมื้อนี้ก็ง่ายๆเอาเสียกฟางเอาลองคนดูแม่
เสียบฟาง
เออเสียกฟางอ่ะไอ้ฉีกปลายมันออกให้มันเป็นหลายๆเส้นนี่เอาคนๆเห็นว่าคนมันก็สิติด
เหมือน จะเต้นบิดเยอะเหรอ
อ่าคนมันก็สิติดอ่ะลองยกขึ้นมาดูแม่มันติดหลายบ่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวลองลองอ่าเห็นบ่มันก็สิ มันสิเป็นการแยกไข่กับตัวมดแดงออกจากกันเห็นบ่เออเห็นบ่มันก็สิติดมานำแหน่ก็บ่เป็นหยังบัดนี้เห็นบ่บัดนี้ข้างข้างล่างก็สิเป็นไข่ขาวจนพูนเห็นบ่ครับ อันนี้ไข่บ่ทันได้ตรงปานใดไข่ยังน้อยอยู่อ่ะ อันนี้เอาไปเฮ็ดได้ยังกินหลายอย่างเอาไปต้มใส่ใส่ปลาก็ได
ต้มยำ ต้มยำปลาช่อน
้
เอาไปต้มยำปลาช่อนได้
เออ เอาไป ห่าลางคนก็เอาไปใส่ลาบนี่ห่าลางคนก็เอาไปใส่ก้อยดิบจังซี่ครับจังซี่ก็ได้
เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยก็ได้ไปปล่อยให้มันทำรังอีกก็ได้
อืม โอเคครับเนี่ยมันมันเหี่ยวๆซื่อๆเด้มันบ่ทันตาย
เอาไปปล่อย
ห่าลางโตห่าลางโตมันก็เหี่ยวซื่อๆคันเราเอาไปคืนมันมันก็คืนธรรมชาติได้แต่ห่าลางโตมันก็ตายไปแล้วอ่านะ
เอาไปปล่อยก็ได้ บ่ทันตาย
มันบ่เป็นการทรมานสัตว์เด้ครับมันเป็นวิถีชีวิตนี่คือวิถีชีวิตครับคือ
วิถีชีวิต
การทำมาหากินของชาวบ้าน นะครับนี่แหละครับมันเป็นวิถีชีวิตครับอ่าโอเคครับ แล้วแล้วครับ นี่แหละลาบไข่มดแดง
อืม อร่อยแซ่บ
นี่ครับ เมนูลาบไข่มดแดง
เมนูบ้านนอก
นี่แหละครับเนี่ยที่ผมว่า เวลาเขาเอาแม่มันออกแยกจากไข่เนาะ นี่ครับ มันยั่งซื่อๆครับเห็นบ่มันก็มีมีชีวิตอยู่เห็นบ่มันติ่งคิงอยู่เนี่ยเขาก็มาปล่อยเนี่ยอันนี้มาปล่อยใส่ต้นมะกวานะครับเนี่ย มันก็จะขึ้นไปเฮ็ดห้างนะครับก็ เป็นการ อ่า ขึ้นการใส่ชีวิตปกติมันเท่ากับ ขอกินไข่มันเป็นบางเทือบางครั้งบางคราวครับเนี่ย มันเป็น วิถีชีวิตครับ วิถีชีวิตชาวบ้านการหากินเห็นไหมครับเนี่ย อ่าตัวใดมันขึ้นอยู่แล้วเห็นไหมมันก็สิไต่เห็นว่าเนี่ยมันจะขึ้นต้นไม้ไปแบบนี้ครับ มันก็สิไปเฮ็ดทางคือเก่าเนี่ย นี่ครับเราก็มาปล่อยขึ้นธรรมชาตินี่แหละครับ คือเวลาเรา หาปลานั่นแหละครับ เราก็กิน ตัวใหญ่ตัวใดบ่ทันใหญ่เราก็ปล่อยให้มันใหญ่หรือว่าตัวใดแม่มีไข่เราก็ปล่อยมันไปคืนสู่ธรรมชาติให้มันออกแม่ออกลูกออกออกลูกแพร่พันธุ์ครับโอเคนะครับผม